สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวกล่อง อ่ารีวิวของเล่นใหม่กันนะคะ ก็มาดูกันเลยค่ะ
ย่างนั่นน่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะก็จะอยู่ในสองกล่องนี้ ไม่ใช่วันเกิดเรานะ เราซื้อมากล่องละห้าบาท กับหัว นะคะ ก็ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ก็มาดูกล่อง
ติ๊กวางทั้งตะกร้าเลยนะ
แรกกันนะคะ กล่องแรกจะเป็นอะไร ค่ะแล้วก็เออ
เดือดเส้นแล้ว
โอเค ก็ แกะกัน ในนี้จะเป็นอะไรดี เป็น อันนี้คือของแถมมัน เป็น A ถึง Z แล้วก็มันก็จะมีการ์ด การ์ดสามใบ แล้วก็จะมีเป็นหุ่น ไม่รู้ว่าหนึ่งกล่องมันจะมีอะไรไม่รู้ นี่เป็นสัตว์ประหลาด นี่เป็นอุลตร้าแมนถึงกระบอก นี่ที่จริงมันเป็นสีโอรสนะคะ แต่ว่ามองในกล้องเป็นสีส้ม ค่ะกล่องที่หนึ่งหมดไป กล่องที่สองกัน
ชีวิตเจอละ
คือเราแกะออกมาแล้วนะคะ
มีอยู่เท่านี้ฮะมัน มีติดก้นอยู่นิดเดียวเอง
แล้วเราก็มารีวิว แป๊บนึง โอเคก็ เมื่อกี้ อะไรนะไปเข้าห้องน้ำมา แกะแล้วนะ คือเราแกะออกมาแล้วนะคะ เมื่อกี้พี่พี่เรา
ได้แค่นั้น
มีอยู่ไหนอ่ะ
โอเค ก็จะมีการ์ดสองอัน นี้เป็นเครื่องมือ อันนี้เป็นสัตว์ประหลาด นี้ก็จะเป็นลูกแก้ว
เจ้า สบายหมด
นี่ค่ะมีสี่อัน โอ้ย อีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของแถมมัน เป็นแมว แล้ว
ก็ใส่ได้
อันนี้ก็จะเป็นมิกาจู นี่เป็นที่ห้อยมันแต่ว่ามันห้อยไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น เนี่ย มันใส่ไม่ได้ฮะรูมันเล็กมาก โอเคก็ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็วันนี้ก็บ๊ายบาย ถ้าไม่ดียังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะ บ๊ายบาย